ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
ป่าหลังบ้านผมเนี่ยเริ่มต้นก็แบบไม่ค่อยรู้เรื่องก่อนเนาะสมัยก่อนเนี่ยก็คือทำไร่ไถนาปลูกผักปลูกอะไรกินแล้วก็ดูจากรายการทีวีเอาหลายๆอย่างมาประกอบกันแล้วก็ลงมือทำประเด็นสำคัญคือมันต้องลงมือทำพอเราลงมือทำมันก็ค่อยๆเกิดผลขึ้นมานะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านเหน็ดเหนื่อยวิธีการที่เราจะทำให้พระเจ้าอยู่หัวเลิกเหนื่อยเนี่ยหยุดเหนื่อยเนี่ยมีอยู่นิดเดียวให้ลงมือทำพอลงมือทำนี่ผมทำเพียงใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะครับทำทุกวันเนี่ยมันก็เกิดผลทำให้เราอยู่ดีกินดีเรา มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น ถ้าเราทำแค่นี้แหละผมว่าเชื่อว่าทุกคนจะดีขึ้นพอดีขึ้นพระเจ้าอยู่หัวของเราก็จะ คลายทุกข์ลงได้นะครับ